สวัสดีครับ พิเชษสมบัติจากโตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะครับ วันนี้ผู้จัดการพิเชษก็ จะมาแนะนำนะครับรถอีโคคาร์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นรถที่ประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ค่าดูแลรักษา แล้วก็ประหยัดค่างวดด้วยนะครับ เราเรามาดูกันว่ารถ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จะเป็นตัว ยาริสแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นรุ่นสปอร์ตนะครับ แต่เราก็ จัดออปชั่นนะครับให้สมกับคำว่าสปอร์ตนะครับ ให้กับตัวรถมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราเติมออปชั่นไป แล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรให้กับลูกค้านะครับ เรื่องสเปคก็คร่าวๆก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี นะครับถุงลมนิรภัยรอบคันอย่างเงี้ยก็มาจัดให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ คันนี้ก็เติมความสปอร์ตด้วยชุดแต่งนะครับ เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับของแบรนด์ S Sport นะครับ ดีไซน์ ลงตัวกับด้านหน้าแนวอ่าเขาเรียกว่า shark แล้วกันนะครับ เป็นแนวฉลามฉลามดุดันนะครับ อันนี้ก็ทาง S Sport ก็ดีไซน์ชุดแต่งชุดสเกิร์ตให้ match กับด้านหน้าของรถนะครับ แล้วทำให้รถคันนี้มีความสวยเท่ แล้วก็เพิ่มความดุดันไปในตัวด้วยนะครับผมอ่าอันนี้คือด้านด้านหน้านะครับ มาดูด้านข้างกันต่อก็ เพิ่มเติมความสปอร์ตด้วยสติกเกอร์นะครับของแบรนด์ของ S Sporty นะครับผมตรงนี้นะครับสเกิร์ตด้านข้างก็ ดีไซน์นะครับ เพิ่มความสปอร์ตดุดันด้วยการตัดเส้นสาย สีแดง แล้วก็ตัวชายล่างจะเป็นสีดำด้านนะครับ ตรงนี้เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผมด้านข้างนะครับผมอ่าแล้วก็ด้านในนิดนึงนะครับ อัปเกรดให้ลูกค้านะครับ ชุดแต่งกับ อุปกรณ์ด้านในเราแถมให้นะครับ ผมก็มีเบาะหนังเดิมเบาะผ้านะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะครับ เบาะหนังนั่งสบายนุ่มนวลนะครับ ผมดีไซน์เหมือน อ่าตัว สเปคจากโรงงานเลยนะครับผมพร้อมหุ้มแผงข้างให้นะครับ เวลาเราวางแขนจะได้มีความนุ่มนวลมากขึ้นนะครับผมตรงนี้ นะครับเพิ่มความหรูให้กับตัวรถนะครับบุแผงข้างให้ตรงนี้นะครับ เบาะหนังเดินตะเข็บนะครับตัวเบาะเนี่ยลูกค้าเลือกได้ครับอยากจะได้ดีไซน์แบบไหนสไตล์ไหนก็จัดให้ได้ครับผมตรงนี้ นะครับดีไซน์ สวยคุณภาพดีนะครับผมจัดให้ได้นะไม่มีปัญหานะครับ ด้านข้างเสร็จแล้วมาดูด้านหลังนะครับไปแบบเร็วๆเลยนะครับสปอยเลอร์นะครับเป็นตัวครอบสปอยเลอร์นะครับเป็นสีดำด้านแล้วก็ดีไซน์ตัดเส้นสีแดงนะครับให้ match กับตัวไฟท้ายตรงนี้ครับเวลามองนะครับจะได้รถมีความเท่มากขึ้นนะครับผม ด้านหลังก็เป็นสเกิร์ตท้ายนะครับ ใส่ความสปอร์ตไปเต็มๆนะครับคันนี้ก็เป็นท่อคู่สีท่อครับดีไซน์ ท่อคู่สีท่อแล้วก็ เดิน เส้นสายสีแดงครับตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าสีแดงมันจะเป็นสีของความเป็นสปอร์ตตรงนี้แล้วก็ทำให้รถมีความเท่ดุดันยังไงชุดแต่งชุดนี้ขับไปไหนใครๆก็มองแน่นอนนะครับผม ส่วนล้อล้อแม็กเดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปเปลี่ยนเองนะครับอันนี้ก็คือเซตแคมเปญที่จัดให้จากโชว์รูมนะครับผมนอกจากของแต่งแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนะครับผมตรงนี้ก็ จัดให้นะครับเดิม จากโรงงานจะไม่มีนะครับตรงนี้ ก็เพิ่มให้นะครับเป็นตัว ครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับตรงนี้ อ่าเป็นตัวกล้องถอยนะครับพร้อมกับเส้นกะระยะให้ตรงนี้นะครับเรียกว่าเพิ่มความปลอดภัยในการถอยนะครับเราติดตั้ง อ่าเชื่อมต่อกับจอโรงงานนะครับผมตรงนี้แล้วว่าทำออปชันนี้นะครับมีสเกิร์ตมีเบาะหนังกล้องถอยจัดให้นะครับให้กับลูกค้า นอกจากเส้นนี้ที่ลูกค้าได้แล้วนะครับก็จะมีแคมเปญให้นะครับก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลูกค้าจะเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีก็ได้หรือ ห้า ปีก็ได้แล้วแต่ตัว เรทดาวลูกค้าแล้วกันนะครับว่าจะเลือกแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีหรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีนะครับหรือว่าไม่อยากจะใช้เงินดาวก็จัดให้ได้ครับฟรีดาวนะครับ เงินดาวศูนย์บาทนะครับถ้าลูกค้าทำงานประจำมีสลิปเงินเดือนหรือ เคยซื้อรถมาก่อนมีประวัติเครดิตนะครับใช้แคมเปญฟรีดาวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่น ตัวสมาร์ทนะครับตัวพรีเมียมก็ได้ได้หมดนะครับแคมเปญฟรีดาวแล้วก็ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ สี่ ปีนะครับจัดให้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลูกค้าทักมาใน ไลน์ ไลน์ Official นะครับ แอส ไอ พิเชษนะครับผู้จัดการพิเชษเดี๋ยวส่งข้อมูลไปเสนอราคาแล้วก็รายละเอียดโปรโมชั่นแคมเปญส่งให้เรียกว่ารถรุ่นนี้ซื้อไปนี้คุ้มสุดๆครับเพราะว่าแต่งให้จากโชว์รูมเลยนะครับเรียกว่าแคมเปญผู้จัดการแต่งให้ไม่ว่าจะเป็น ตัวชุดแต่งรอบคันเบาะหนังนะครับกล้องถอย นะครับก็คือจัดให้เลยแล้วก็ พร้อมกับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ สี่ ปีนะครับผู้จัดการพิเชษจัดให้แบบเต็มๆแบบคันนี้เลยสวัสดีครับ